คลิปนี้ bulletblack จะมานำเสนอน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือบทบาทของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ค่ะ ที่เข้าไปอยู่ในระบบป้องกันขีปนาวุธสมัยใหม่ เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีนี้มันกำลังเปลี่ยนภาพของสงครามยังไง โดยเฉพาะการป้องกันภัยทางอากาศนะคะ แหล่งข้อมูลของเราจะพาไปเจาะลึกเลยค่ะ ว่า AI เนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ความแม่นยำได้ยังไงบ้าง แล้วก็มีตัวอย่างจริงด้วย อย่าง Iron Dome หรือระบบของสหรัฐค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก่อนเลยนะคะ ระบบ Iron Dome ของอิสราเอลค่ะ ที่เขาว่ากันว่ามีอัตราความสำเร็จในการสกัดกั้นจรวดสูงมาก ๆ 90 ถึง 96%เลยทีเดียว เอาละค่ะ มาดูกันว่า AI มันเข้ามามีบทบาทสำคัญตรงไหนคะ จุดไหนเป็นพิเศษ
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Iron Dome นะครับ คือ AI เนี่ยทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลจากเรดาร์แบบ real time เลย ลองนึกภาพข้อมูลจำนวนมหาศาลที่เข้ามาตลอดเวลา AI ต้องประมวลผลเร็วมาก เพื่อจะดูว่าจรวดที่ยิงเข้ามาเนี่ยเป็นภัยคุกคามจริงหรือเปล่า แล้วที่สำคัญคือมันคำนวณต่อด้วยว่า เอ๊ะ จรวดลูกนี้มีแนวโน้มจะตกในพื้นที่ที่มีคนอยู่ไหม
อ๋อ คือต้องดูด้วยว่าจะตกใส่ใครหรือเปล่า
ใช่ครับ ถ้าคำนวณแล้วว่าจะตกในพื้นที่ที่มีคนอาศัยหรือพื้นที่สำคัญ ระบบถึงจะสั่งยิงสกัดด้วยขีปนาวุธทาเมียร์ แต่ถ้าดูแล้วว่าไม่เป็นภัย เช่น จะตกในที่โล่งก็จะปล่อยผ่านไปเลยครับ
ก็เป็นการประหยัดทรัพยากรแล้วก็ลดความเสี่ยงยิงพลาดด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ประหยัดตัวขีปนาวุธ แล้วก็ลดความเสี่ยงอื่น ๆ ด้วย แล้ว AI ยังช่วยเรื่องความยืดหยุ่นอีกนะครับ คือในอนาคตเนี่ย ระบบอาจจะเลือกใช้อาวุธอื่นด้วยซ้ำ อาจจะเป็นเลเซอร์พลังงานสูง หรืออะไรที่เหมาะสมกว่าในสถานการณ์นั้น ๆ AI ก็จะช่วยตัดสินใจเลือกให้ครับ
ใช่ไหมคะ ทางกองทัพสหรัฐเองก็เห็นว่านำ AI แล้วก็ Machine Learning มาใช้เหมือนกัน แต่เหมือนจะเน้นไปที่การรับมือกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนกว่าเดิมด้วย
ใช่ครับ ทางสหรัฐเขาก็พัฒนาระบบที่ใช้ AI กับ Machine Learning เหมือนกัน แต่จะมุ่งเน้นไปที่ภัยคุกคามที่อาจจะรับมือยากขึ้น อย่างเช่นพวกโดรนขนาดเล็ก
อ๋อ พวกโดรนที่ใช้กันเยอะ ๆ ในสงครามยุคนี้
ๆ ครับ โดรนพวกนี้มันเล็ก ตรวจจับยาก แล้วก็อาจจะมาเป็นฝูงได้ แล้วก็รวมถึงพวกขีปนาวุธที่อาจจะมีความสามารถหลบหลีก หรือมีความซับซ้อนสูงขึ้นด้วย ระบบของสหรัฐก็จะใช้เซ็นเซอร์หลาย ๆ แบบ ป้อนข้อมูลให้ AI วิเคราะห์แบบ Real Time เพื่อให้ตรวจจับแล้วก็ตอบโต้ได้เร็วและแม่นยำ จุดเด่นอีกอย่างคือ Machine Learning หรือการเรียนรู้ของเครื่องที่ทำให้ระบบมันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ ได้เอง
เรียนรู้เอง ยังไงคะ
ก็คือมันเรียนรู้จากข้อมูลเก่าๆ ครับ ทั้งข้อมูลการโจมตีจริง ๆ หรือจากการซ้อมรบในสถานการณ์จำลอง อย่างที่มีการทดสอบจำลองโดรนโจมตีพร้อมกันทีละเยอะๆ เป็น 10 10 ลำ AI ก็จะเรียนรู้รูปแบบแล้วก็ปรับปรุงตัวเองให้ตรวจจับ แยกแยะ แล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แม้จะเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่าพอ AI มันเก่งขึ้น มีอำนาจตัดสินใจมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องอาวุธเนี่ย มันก็มีความท้าทายหรือข้อกังวลอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ โดยเฉพาะที่เขาพูดถึงกันเรื่อง LAWS หรือระบบอาวุธอัตโนมัติเต็มรูปแบบ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย คือความกังวลเกี่ยวกับ Lethal Autonomous Weapon Systems หรือ LAWS ที่ AI อาจจะทำการตัดสินใจเลือกเป้าหมาย แล้วก็โจมตีได้เอง โดยที่อาจจะไม่ต้องมีคนอนุมัติในขั้นสุดท้าย
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
หรือเป้าหมายที่ไม่ถูกต้อง ใครจะรับผิดชอบ มันเป็นคำถามใหญ่ทั้งทางจริยธรรม แล้วก็ทางกฎหมายระหว่างประเทศเลยครับ ว่าเราจะควบคุมมันยังไง จะแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะไม่ผิดพลาด หรือผิดพลาดน้อยที่สุด
ค่ะ เรื่องนี้คงต้องถกเถียงกันอีกยาวเลยนะคะ
ครับ ก็เลยต้องมีการพูดคุยกันถึงเรื่องกรอบการกำกับดูแลที่เข้มงวด แล้วก็การคงไว้ซึ่งบทบาทของมนุษย์ในการตัดสินใจขั้นสุดท้าย หรือที่เรียกว่า human control นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมได้ไหมคะว่า จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย บทบาทของ AI ในการป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่ มันเป็นยังไงบ้างคะ
สรุปสั้นๆก็คือ AI ได้เข้ามาเปลี่ยนเกมแบบว่าเป็น game changer จริง ๆ ครับ ในระบบป้องกันภัยทางอากาศทำให้การประเมินสถานการณ์ การตัดสินใจ แล้วก็การตอบโต้ภัยคุกคามเนี่ยมันเร็วขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย อย่างที่เราเห็นจาก Iron Dome ที่มันช่วยกรอง ช่วยจัดลำดับความสำคัญได้ หรือระบบของสหรัฐที่ใช้ Machine Learning มารับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ อย่างโดรน
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ศักยภาพที่เพิ่มขึ้นมากๆ เนี่ย มันก็มาพร้อมกับความท้าทายสำคัญ ทั้งเรื่องจริยธรรม กฎหมาย แล้วก็การควบคุมดูแล โดยเฉพาะระบบที่มันทำงานอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบในระดับโลกเลยครับ เพื่อให้การพัฒนาเทคโนโลยีมันเดินหน้าไปอย่างมีความรับผิดชอบ แล้วก็ผมอยากจะทิ้งท้ายให้คิดนิดหนึ่งนะครับ คือ ในขณะที่ AI ฝ่ายป้องกันมันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในการตรวจจับ แยกแยะ สกัดกั้นเนี่ย ลองคิดดูว่าแล้วฝ่ายรุกหรือฝ่ายตรงข้าม เขาจะปรับตัวยังไง เขาจะพัฒนา AI หรือยุทธวิธีใหม่ๆ มาเพื่อเอาชนะระบบป้องกันพวกนี้ไหม
อืม เป็นไปได้นะคะ อาจจะกลายเป็นการแข่งขันกันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ มันอาจจะกลายเป็นเหมือนวงจรการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ไม่จบสิ้น แล้วคำถามที่อาจจะสำคัญกว่านั้นก็คือ การที่เรามีระบบป้องกันที่มันฉลาดขึ้นมากๆ เนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยเกินจริงหรือเปล่า หรือมันอาจจะทำให้การตัดสินใจตอบโต้เนี่ยมันเร็วเกินไป โดยที่อาจจะขาดการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ซึ่งสุดท้ายแล้ว มันอาจจะนำไปสู่การขยายความขัดแย้ง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าทิศทางจะเป็นยังไง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์กันมาด้วย